กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้พ้อกับช่องแม่น้องวายุคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้เฮาขัวพี่น้อง เฮาขัวแกงหน่อไม้ที่เฮาไปหากับน้องคำแพงกับน้องวายุนั่นล่ะพี่น้อง อันนี้เฮาต้มจืดแล้ว แม่น้องวายุเอี้ยนนำมื้อนี้พี่น้อง มันขมจะกินไหว มื้อนี้เฮาก็ได้เห็ดเนาะพี่น้อง มื้อนี้ พี่น้องเป็นตาแซ่บเด้อมื้อนี้ เฮาได้เห็ดเข็มเนาะพี่น้อง เห็ดเข็ม เห็ดหูหนู แล้วก็มาบวบนะพี่น้องเนาะ แล้วก็ฟักทอง อุ้ย หลายอย่างหลายแนวมื้อนี้พี่น้อง สะอมก็มีเด้อพี่น้อง ผักคะ ผักคะบ้านแม่น้องวายุ อันนี้ก็ยอดเบอร์อันฟักทองนะพี่น้อง ผักกะแยงพร้อม รวมมิตร มื้อนี้รวมมิตร แกงกินตอนเที่ยงพี่น้อง สดฮ้อนๆ นี่ แม่น้องวายุก็เจ็บคอพร้อมพี่น้อง กินมันจัดมันจ้านพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มุดจอมากินกับแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง อันนี้ข้าวเบือเฮาตำเรียบร้อยพี่น้อง มื้อนี้มือกล้องเฮาจักสิเป็นผู้ใดพี่น้อง ข้าวเบือเฮาเนาะ แกงหน่อไม้ ใส่เห็ดเข็ม ใส่ทุกอย่างที่มีเนาะพี่น้อง หม้อผดก่อนจักหน่อย แม่น้องวายุสิแกงพี่น้อง สบายดีพี่น้อง มื้อนี้น้องสายเป็นตากล้องเฮาพี่น้อง จะสิเป็นแนวใดแหละ แกงหน่อไม้พี่น้อง แกงหน่อไม้รอบเที่ยง ไปแล้วค่ะ แต่นอน มา ยับเข้ามา ก่อนอื่นเฮาก็สิใส่ปลาแดกก่อนพี่น้อง ลวกปลาแดกก่อน หน่อไม้เฮามันมีหลายพี่น้อง ซื้อผัก ซื้อผักซื้อหญ้า ทอดเด้ กดไว้ก่อน อันนี้เฮาสิใส่ข้าวเบือพี่น้อง ยับเข้ามา น้องสายเป็นตากล้องเฮานี่คักแน่พี่น้อง แบบมีป้ามีโอ
เก็บเสียง เข้มข้นบ่
เข้มข้น แต่ว่าน้ำจ้ำลามอยู่ อันนี้ค่ะเป็นผักค่ะพี่น้อง
นี่
เฮาสิใส่พร้อมๆ กันเลยพี่น้อง ได้ผักหลายแนวแซ่บอยู่แล้วมื้อนี้พี่น้อง นี่ อันนี้ถ้าใส่นำหลังพวกผักอันนี้ให้มันเปื่อยก่อน หน้าตาเป็นตารับประทาน นี่พี่น้อง ผงชูรสเฮาใส่ลงไป ขาดบ่ได้ก็คือแป้งนัวนี่แหละ แกงกินสดฮ้อนๆ พี่น้อง ยามเที่ยงๆ เข้ากันคัก เอ้ย พี่น้องเบิ่งคักๆ ฟดนะ เป็นตาแซ่บ อายทวนๆ พี่น้อง มุดจอมากินนำแม่น้องวายุเด้อ มุดจอมาได้เลย มื้อนี้ก็ คลิปนี้ก็ไม่ได้เป็นไรดอกพี่น้อง มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแกงหน่อไม้ วิธีแกงหน่อไม้ มีแม่นวิธีพี่น้อง สูตรแม่น้องวายุ สูตรไผสูตรมันเนาะ เดี๋ยวแม่น้องวายุสิใส่ผักคะ ผักสะอมพี่น้อง ผักกะแยงแห้ง แล้วก็ยอดฟักทอง จักหน่อยก็ปรุงแล้วพี่น้อง พร้อมเสิร์ฟแล้วบัดนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง โอ้ หม้อดาด <laughs> หม้อดาดพี่น้อง ขอโทษหลายๆ นี่พี่น้อง หน้าตาแกงหน่อไม้ของแม่น้องวายุ เป็นตาแซ่บอยู่บ่พี่น้อง เห็นหน้าตาแบบนี้ก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้อง รสชาติจัดจ้าน เข้มข้นเด้อพี่น้อง แค่มีเสิร์ฟก็มุดจอมากินนำแม่น้องวายุโลดพี่น้องเอ้ย พร้อมเสิร์ฟเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง
อายทวน
ๆ อายทวนๆ เป็นตาแซ่บ โอ้ เห็นหน้าตาแบบนี้ก็รสชาตินะ ยกโป้แล้วเด้อพี่น้อง แซ่บมุดจอโลด นัวลึกเด้อพี่น้องเด้อ นัวลึก นัวลึก อันนี้ถ้วยน้อยนี่ถ้วยเพลพี่น้อง ออกเพลเนาะ พี่น้องจะทราบว่าพี่เลือกเพล ออกวัด ถืกมื้อเพลพี่น้อง ถืกมื้อจับหัน มื้อนี้น้องหมีเขาก็มีอยู่พี่น้อง มาเด้อพี่น้อง นี่ผักเขาก็ได้ผักเหนาะพี่น้อง เรียบร้อย ปะ ไปกินข้าวนำกันพี่น้อง มาพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง มาเด้อพี่น้อง กินข้าวเที่ยงนำกัน ได้ปีเลอนี่นะ
แกงหน่อ
ไม้
รวมมิตร
รวม
สบายดีป้าลุงด้วยแพง
ป้าลุงว่า
สบายดีป้าลุงไหม
สบายดีป้าลุง
สบายดีที่นบมือนะ
แกกินน้ำ แกจะเอา
แกกินไข่ลูก ตั้งแต่พอลูกอ่อนบ่ กินข้าวกัน <laughs> ลูกนั่งตักเสียวๆ
มาเด้อ มาเด้อ มาเด้อ
น้องวายุกัด เขาก็ตัดผมมาเมอพี่น้อง นั่งลูกนั่ง
แกได้กินน้ำไหม
แม่น้องวายุถ้ากินทีหลังพี่น้อง จับกล้องก่อน
กินเบิ่งเห็ดหูหนูก่อน
เดี๋ยวเข้าที่
เห็ดหูหนูค่ะแข็งแล้วกระดึกกระดึกกระดึกย่ำมึงเลย
น้อยมันกินนะ
นั่นมันเท่าเนาะ มีขุดน้ำเลยครับ
เอาละแม่นะเยอะ แซ่บอะลูก
เป็นเอาเด้อ
ไข่โค้งมันแข็ง
แล้วมันแข็ง นี่กินตัวนี้มา
ไข่ลูก ไข่ลูก มันบ่แม่นไข่อัน
มากินตัวนี้มันเนาะ แข็ง มากิน กินเถอะ
จักแล้วมันว่าอัน เออ มันว่า เขาจักซ้ำหรือได้ซ้ำมันหึ่นพุ้นละเฮ้ย มื้อนี้น้องหมีไปหาพ่อ แพงผู้จะเอ็นนาบุตรแท้ เอาเฮาละแพงกินนำได้ติ
ยิ้มดีกว่าเฮ้ย ยิ้มจากกล้องนะ
หนังมันสับดอกวะ
เอากล้อง
โอ้โห เอาเป็นแล้วบัดนี้
มันบ่มีน้ำจิ้มให้
เฮ็ดเลยจะหู
แสงมาทุกคน
เอาอีหมีก็ซื้ออันผู้มันเป็น
กินข้าวกับมีพร้อมกันพี่น้อง กินเทื่อละคน เทื่อละคน
ไปตาจิ้มอยู่เหินพูดดีกว่า ว่าน้ำจิ้มไปได้จะเผ็ด ไปได้เผ็ดอยู่มือ
แกงหน่อไม้ค่ะนะ มื้อนี้นะเป็นตาแซ่บขนาดหน้าตา
สุดยอด
ได้ทุกอย่าง ผักขะกะสองยอด
กินถั่ว
ผู้ละมาผ่าผีมาแก่อันนั้นเนาะ
นั่งดีๆ นั่งดีๆ อย่าดื้อ อย่าดื้อ
แล้วยังมีเห็นบ่โง่ขนาดนั้นแล้วนะ
ก็ยังว่าเขาจับขังเจ้าเกาะแล้ว
เขาข้อเขาแล้ว เขาจับไว้แล้ว
ตัดผมก็ตั้งแต่ผู้ให้บ่ โพดโผ
ไว้แล้วคุณอาหารคุณเบิ่งเอาไว้มันก็แล้วแล้วบัดนี้ เจ้าไปหามันก็มิดจะม้อย เชื่องไว้อยู่สวน
ที่แท้งูมันก็ยังไม่ได้อันนั้นเนาะ ก็อันนั้นก็ทันที
ไหนจ๊ะ
อย่าห้าว ไปบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
บ่าวแสง มื้อนี้มื้อวันเสาร์พี่น้อง
มื้อนี้มาทำความสะอาดเหินอยู่หมดมื้อ ผู้บ่าวเขา เอาแล้วก็ผัน เออ ไอ้แจงมันเขาจับ
อันนี้ผู้บ่าวหรือผู้สาวแหละ
บัดเหินแบบนี้บ่
ทำความสะอาดบ้าน
ผู้สาวแหละ ซักผ้าหมดมื้อ
ปิ้งไก่ได้แพงฮะเถอะฮะโตนะ นี่น่ามากิน
เพื่อหดวัดบาลีผู้เล่นอร่อย
เอ็ด
สามกล่อง
พูดเลยเนี่ย
เกะอีก
มื้อนี้แม่ใหญ่ไปอันเกาะอีกแล้วพี่น้อง ไปดอนอีกแล้ว
แปลงยำ แปลงยำได้นะ
แข็งบ่ ยังนะ
ไปเอ็ดบ่ไปทางไผ ไปเอายาสูบพร้อม
เอะได้ลูก
กินบ่แพง
บ่ไหม กินไข่
กินไข่
เป็นผมอยู่ในเอตัดซ้ำเมื่อคำผันพูดนี่นะ อันนี้ผมมันคูดมันงอพอดี
ผมมันงอได้จักเอ็ดยองไว้เลย ตัดแล้วก็ดัดไว้ เอ็ดไม่ต้องมัดให้ยองไว้เลย
โอ้ย จะได้ลอง
เอ็ดคืออันคำแพงนะแพงเนาะ
เห็นมันมัดอันเก่าแล้ววะ
ไปกินแล้วแม่นลอยหมดเท่านี้ได้สิบ่เฮอตักหมดละเด้อ ผู้ละอยู่ทางละ ผู้อยู่นำหลังไม่ได้กินเด้อ มันแซ่บ เหลือแต่ถ้วย มื้อนี้พอตั้งแต่อัน
ผมกระเบื้องอยู่
อันพาข้าวก็มีได้ผู้หญิงปน ได้แต่ผู้ชายเด้อพี่น้อง แปลกเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นรอบเลย
ก็เป็นไรไก่
รอบไผรอบมันบ่
กินข้าวก็เป็นรอบ อย่าได้เป้อ อากาศก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย บาดนี้ฮ้อนแล้ว จ่มตั้งแต่ว่าหนาว บัดมันฮ้อนแล้วก็หาหม่องอยู่ก็บ่ได้
เป็นไง เป็นไง จักจั่นกับฮ้อง
มีได้ดอก จักจั่นปีนี้นะ ซอยหมอย
ได้หรือเปล่านะ หลาย
พูดในละอีลูก พูดมันอยู่ ฮะ เบิ่ง เบิ่งมา เบิ่งมา
เกือบจะไปใส่ ฮะ เกือบไว้
เกือบเท้าบ่ลูก
เกือบกว่าเซอร์อยู่ตีนั่นเด้
ไปแผงมันไปลูกไป
มันไปดิ้นทางแม่เด้อ แม่มาง่อย
เข้าไอ้คุณ
เอาอีละซาวเนื้อมันเติมน้ำมันด้วย แล้วมันเราจะเติมน้ำมัน เราจะไปเอาลงที่ก่อนมันถือไว้มันเอาคันนี้ไป
ไปหาโง่นะ แล้วขี่รถไปบ่
ขี่รถแล้วไปบ้านนั้นบ้านนี้
เออ ไปไกลแล้ว
โพดเนาะ คันโง่เถิกนี่นะ แบบว่าเป็นตาว่าซ้ำได้หนึ่งละผู้ว่าโหลดเสียดายมันไปเลย เฮ้จ้อย
แก้วนะ
มันจะกินหำอยู่ได้เลย
เล่ๆๆๆ ควายเขาอันในเช้าไม่เห็นอะ
คาเชือก
เนาะพี่น้อง แม่น้องวายุก็กลืนน้ำลายนำอยู่กอกๆ จะกินข้าวนะ
แล้วรถสิหมดแล้ว
เป็นมือกล้องให้เขาซะก่อน
มึงก็กินซะก่อน
เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ พ้อกันคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง
สบายดี
พ้อกันคลิปหน้าไปแล้ว สบายดี